สนับสนุนรายการโดย โมโตโมดิ
คุณยงครับ เครื่องบินเนี่ยเป็นเครื่องโดยสารเนี่ยที่เร็วที่สุดในโลกก็เรียกว่าได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
เชื่อไหมว่าคนขับเครื่องบินเนี่ย เขาเนี่ยบอกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย มันเร็วและมันถึงใจกว่า
อาจจะเป็น feeling ก็ได้มั้งคุณใช่ไหม
นี่แหละมันสอดคล้องในช่วงอยากอวดของเราวันนี้ ช่วงอยากอวดของเราเนี่ย เขามีดีกรีว่าเป็นกัปตันขับเครื่องบินเลยนะ
เฮ้ยจริงดิ
เฮ้ยกูหลอกมึงทำไมล่ะออกรายการกูไม่หลอกมึงหรอก
เฮ้ยสงสัยไงว่าเฮ้ยนักบินยังต้องมาขับมอเตอร์ไซค์เพื่อเอา feeling ตรงนี้นี่เลยเหรอ
ไม่เขาบอกว่า feeling มันต่างกันคุณอยากรู้เรื่องราวของพี่คนนี้ไหมว่าเป็นยังไง
อ๋อ อยากสิคุณ
ไปติดตามในช่วงเลยนะครับ ว่าเขามีเรื่องเล่าอะไรดีๆ ให้พวกเราครับ สักครู่เดียวครับ
เฮ้ยมีขนาดนั้นเลยเหรอคุณเฮ้ยจริงเหรออุ้ย
จริงๆอ้าว
อาชีพที่ทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นนักบินบริษัทการบินไทยครับที่ของนักบินก็จะสนุกสนานครับก็จะได้เดินทางไปเที่ยวรอบโลกอะไรเงี้ยครับนอกเหนือจากการทำงานส่งผู้โดยสารให้ มีความปลอดภัยในการเดินทางแล้วก็เราก็จะได้พักผ่อนตามสถานที่ต่างๆ ตามประเทศต่างๆครับคิดว่าชีวิตโลดโผนไหมก็มีบ้างครับชีวิตก็จะมีบ้างช่วงที่โลดโผนตอนเด็กๆชอบตั้งแต่เด็กๆนะครับผมชอบความเร็วตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เพราะว่าผมชอบเครื่องยนต์แต่เล็กครับเลยทำให้ชอบเครื่องบินแล้วก็อยากเป็นนักบินเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่พาไปดูเครื่องบินแล้วก็ชอบเครื่องบินตั้งแต่ตอนนั้นครับ ก่อนที่มาเป็นนักบินเนี่ยก็คือ มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักบิน แล้วก็พอตอนเรียนเนี่ยผมก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลนะครับแล้วพอจบมาก็เลยลองไปสมัคร ของบริษัทการบินไทยดูครับแล้วก็สามารถสอบชิงทุนให้เข้ามาเป็นนักบินของการบินไทยได้ครับในเมื่อผมชอบเครื่องบินแล้วก็ชอบเครื่องยนต์ของเครื่องบินเนี่ยแต่ว่าเครื่องบินเนี่ยอาจจะไกลตัวเราไปนิดนึงเราไม่สามารถเป็นเจ้าของเครื่องบินได้ครับผมก็จะชอบเครื่องยนต์ของรถยนต์เครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับ บิ๊กไบค์ชอบมานานหรือยังก็ บิ๊กไบค์เนี่ยเริ่มชอบมาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยครับเนื่องจากว่าเห็นรูปทรงมันสวยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นก็เราไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสเป็นเจ้าของบิ๊กไบค์เป็นเจ้าของบิ๊กไบค์ครั้งแรกเมื่อตอน2 ปีกว่าที่แล้วครับบิ๊กไบค์คันแรกที่ผมซื้อก็คือ Ducati Monster 795 ครับ หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับชอบบิ๊กไบค์เพราะว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมันตัวรถมันมีความสวยงามอยู่ในตัวรถของมันเองมันมี detail ในตัวรถเยอะแยะนะครับแล้วเวลาเราขี่เนี่ยเราสามารถควบคุมเครื่องยนต์ของรถมอเตอร์ไซค์เราสามารถใช้ทักษะในการขับขี่ของเราพูดกับมอเตอร์ไซค์ทำให้พาเราไปที่ต่างๆแล้วมันสนุกในการไปที่ต่างๆได้พบปะเพื่อนฝูงสังสรรค์กับเพื่อนเพื่อนๆนะครับ บิ๊กไบค์ที่เมื่อเทียบกับรถยนต์เนี่ยจะมีความสนุกกันคนละแบบครับเพราะตอนผมก็เคยขี่เล่นรถยนต์มาก่อนแต่ว่าพอมาขี่บิ๊กไบค์เนี่ย feeling ของบิ๊กไบค์ก็คือ เราใช้ทักษะเกี่ยวกับทางด้านร่างกายของเราในการโหนรถ ในการเอียงรถเข้ากับตัวรถเนี่ยส่วนรถยนต์เนี่ยเราใช้ความสามารถของการกะมองลายการใช้คันเร่งการใช้เกียร์แต่บิ๊กไบค์เนี่ยจะต้องเอา body position เข้าไปผสม ด้วยในการขี่ครับในเวลาว่างจากการทำงานเนี่ยบิ๊กไบค์เนี่ยจะช่วยผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานผมได้ดีมากเลยครับเวลา เครียดๆเนี่ยเราก็จะออกไปขี่รถมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนไปหาอะไรกินกันหรือว่าไป ขี่ไปตามสถานที่ต่างๆเวลาเราจะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ส่วนมากผมจะขี่เป็นกลุ่มๆครับก็จะมีก๊วนๆเพื่อนๆกันที่ขี่ด้วยกันอยู่แล้วก็จะออกไปทีกัน 5-6 คันถึง10 คันหรือว่าถ้าเป็นทริปใหญ่ก็มี20 คันขึ้นไปอะไรเงี้ยครับจากคันแรกที่ผมซื้อคือ Ducati Monster 795 แล้วจากนั้นผมก็เปลี่ยนเป็น Street Fighter แล้วจากนั้นก็จะเป็นคันนี้เป็น Panigale 1199S ครับทำไมถึงชอบ Ducati เพราะว่า Ducati ก็เหมือน Ferrari ครับ รถอิตาลีเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ของมันเอง จะมี เสียงก็จะเป็นคนละแบบกันการดีไซน์ก็จะมี ความสวยงามเป็นมีเอกลักษณ์ของ อิตาลีดีไซน์ครับ เวลาขี่บิ๊กไบค์เนี่ยจะชอบ feeling ตอนเข้าโค้งมากที่สุดครับเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยเราจะต้องเอียงตัวใช้ body position ให้เข้ากับตัวรถ ยิ่งถ้าคุณสามารถเข้าโค้งได้ชนิดที่ว่าเข่าแตะพื้นเนี่ยมันจะเป็นอีกเหมือนเราขี่รถกันอีกโลกหนึ่งเลยครับส่วนตัวผมเนี่ยผมไปขี่ในสนามจนสามารถได้ทำเข่าแตะพื้นได้แล้วครับครั้งแรกที่เข่าเข้าโค้งจนเข่าเช็ดพื้นได้เนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนเราขี่บิ๊กไบค์ขึ้นมาได้อีก ในระดับอีกขั้นแล้วเข้าใกล้ ความว่าเหมือนที่นักแข่งขี่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ
One of a kind, like star shine beyond nighttime. Are you there? My eyes there to find just what's behind. Blind notion of mine, is it genuine? 'Cause sometimes it plays tricks with my mind, some call it asinine. But it's like love or hate. Now is that real or fake? 'Cause it's a real thin line, but that you'll Choice to make. The question at hand, help me understand. Is this your plan? I think I can. Can I think? Then I think I can. Because
จาก Monster 795 เนี่ยจากนั้นผมก็เปลี่ยนเป็น Street Fighter ครับที่เปลี่ยนเป็น Street Fighter เนี่ยเพราะว่าชอบรูปทรงของ Ducati Street Fighter มาก แล้วก็กำลังเครื่องยนต์เนี่ยได้มากกว่า ล้อหลังที่ใหญ่กว่า แล้วก็ รายละเอียดของตัวรถเนี่ยจะมีเยอะกว่าอุปกรณ์ที่ให้ก็จะเยอะกว่าก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็น Street Fighter ครับ Feeling Monster กับ Street Fighter เนี่ยจะค่อนข้างคล้ายๆกันเพราะว่าเป็นรถ Naked เหมือนกัน คือเป็นรถที่ไม่มี fairing หน้า แล้วก็เวลาเราขี่เนี่ยก็จะได้รับลมปะทะเต็มๆอย่างเงี้ยครับ Street Fighter ผมก็จะเปลี่ยนเป็นคันนี้เป็น 1199 Panigale
One of a kind, like star shine beyond nighttime. Are you there? My eyes stare to find just what's behind. Blind ocean of mine.
เหตุผลที่ผมเปลี่ยนจากรถ Naked เป็นสปอร์ตเนี่ยเนื่องจากพอตอนไปออกทริปเนี่ย เวลาขี่กันเนี่ยลมตีเวลาเราขี่ Naked เนี่ยลมจะตีใส่ตัวเราค่อนข้างเยอะ ถ้าเราอยากจะไม่ให้ลมตีเราก็ต้องหมอบลงอีก เพื่อให้ลดลมปะทะลงทีนี้ครับเวลาขี่แล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อย รู้สึกมันเหนื่อยที่เราจะต้องต้านลมเวลาเราขี่ที่ไปออกทริปไกลๆเนี่ยเราจะต้องต้านลมตลอดเวลาผมก็เลย ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นสปอร์ต พอเปลี่ยนเป็นสปอร์ตเนี่ยรถมี fairing มีกันลมให้เราสามารถขี่ไประยะทางไกลๆได้แบบสบายครับ เหตุผลที่ผมเลือก 1199 เนี่ยเพราะว่าจริงๆก็ชอบ Ducati อยู่แล้วชอบ Ducati รถสปอร์ตอยู่แล้วแล้วตอนที่ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นสปอร์ตเนี่ยเนื่องจากตอนนั้นมีของ Ducati มีตัวเลือกแค่2ตัวก็คือเป็น 88 Evo กับ 1199 ซึ่ง 1199 เนี่ยเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาแล้วก็พอเห็นรูปทรงก็รู้สึกชอบถูกใจมากตอนที่ได้มาเนี่ยผมไปดูงานมอเตอร์โชว์อยู่ราคาคันนี้ก็ประมาณ 1,700,000 บาท กับราคามอเตอร์ไซค์ที่ 1,700,000 เนี่ย ส่วนใจลึกๆเนี่ยก็คิดแล้วว่ามันแพงเกินไป <laughs> กับมอเตอร์ไซค์ราคาที่เกิน1 ล้านมอเตอร์ไซค์ราคาที่เกิน1 ล้านบาทเนี่ยแต่ว่า ความรู้สึกมันก็อยากได้ครับอยากขี่
Truly one of a kind, like star shine beyond nighttime. Are you there? My eyes stare to find just what's behind. Blind ocean.
option ของ 1199 เนี่ยที่ชอบที่สุดก็คือ ระบบตรงโช้คเวลาโช้คปรับไฟฟ้า ก็คือโช้คเนี่ยเวลา เราสามารถขี่แล้วเราสามารถปรับไฟฟ้าได้ตอนนั้นเลยเวลาเราเจออย่างเวลาออกทริปเนี่ยไปเส้น เลี่ยงเมืองสระบุรีเนี่ยถนนมันจะเป็นถนนปูน แล้วก็ถนนไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ถ้าเราขี่อยู่ในโหมดสปอร์ตเนี่ย โช้คมันจะสั่นมากทำให้รถสั่นมากแต่ถ้าเราเปลี่ยนโหมดเป็น wet mode เมื่อไหร่ทำให้ รถมันนิ่งขึ้น ก็จะไม่เด้งมากเท่าไหร่
It's truly one of a kind, like star shine beyond nighttime. Are you there? My eyes stare to find.
ส่วนที่อยากจะตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนท่ออยู่เหมือนกันครับที่อยากจะเปลี่ยนท่อเนี่ยเพราะว่า ท่อของโดคาตี้รุ่นเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าตรงท่อเสียเนี่ยจะค่อนข้างโล่งๆ พอเราเปลี่ยนท่อมาแล้วมันก็จะมีรายละเอียดในตัวรถมากขึ้นส่วนเรื่องแรงม้าเรื่องอะไรก็คือมันจะได้เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแต่ที่สำคัญก็คือได้ภาพลักษณ์ว่ารถมันจะดูสวยมีรายละเอียดมากขึ้นครับทริปที่อยากไปที่สุดก็คือเป็นทริปแชงกรีล่าที่ไปผ่านไปเข้าจีนไปทิเบต ทำไมถึงอยากไปแชงกรีล่าจริงๆเนี่ยทริปที่ขี่ไปเนี่ยจริงๆจะไปลาวไปเวียดนาม หรืออะไรก็ได้แต่ว่าทริปแชงกรีล่าเนี่ยถือว่าเป็นทริปที่ไกลสุดที่จากที่คนไทย มอเตอร์ไซค์จากคนไทยจะขี่ไปได้ละแล้วก็เส้นทางที่ไปเนี่ยก็จะผ่านทางภูเขาผ่านหิมะ ไปชมวิวทิวทัศน์ขี่รถบนเทือกเขาคิดว่าจบที่คันนี้ไหมคิดว่าส่วนตัวคิดว่าคงไม่จบแน่ๆ <laughs> ครับเพราะว่าหลังจากขี่สปอร์ตมาแล้วเนี่ย เราก็อยากจะไปลองขี่แนว Adventure Touring ดูบ้าง หรือว่าอาจจะไปลองแนว Motocross ดูบ้างเพราะว่าพี่ๆที่ขี่อยู่ด้วยกันก็มีเล่น Motocross เขาก็บอกว่า เวลาที่รถมันลอยขึ้นจากเนินแล้วเราบินได้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยครับรถในดวงใจที่อยากจะลองขี่ตอนนี้ก็ พอดี ชอบออกทริปอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ดู BMW 1200 GS ไว้ ครับเป็นรถแนว Adventure Touring สำหรับมือใหม่ที่อยากจะมาขี่ รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยผมเชื่อว่าใครๆเนี่ยก็สามารถขี่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ได้แต่จะขี่ได้ดีหรือเปล่า นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากสำหรับคนที่จะมาขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยก็มี2เรื่องคืออย่างแรกก็คือ เวลาเราจะขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ย ชุดเราต้องพร้อมชุดอุปกรณ์ safety เราต้องพร้อมเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุ อุบัติเหตุได้ตลอดเวลา2ก็คือทักษะในการขี่ของเรา เราจะต้องไปลงเรียนคอร์สต่างๆเพื่อให้ทักษะในการขี่ของเราเนี่ย มีประสบการณ์มากขึ้นเราจะช่วยลดอุบัติเหตุได้ บิ๊กไบค์สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเพื่อนเดินทางของผมที่จะพาผมไปท่องเที่ยวยังที่ต่างๆเป็นเพื่อนเดินทางที่จะพาผมไปท่องเที่ยวกับเพื่อนฝูงไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงไปหาอาหารอร่อยๆทานกันหรือว่าไปหาที่สวยๆแล้วก็ไปค้างแรมกัน
พี่ปุ้นวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปุ้นมากเลยนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ทางรายการเรานะครับมีของฝากจากหนังสือ
ยินดีครับ
Superbike Magazine นะครับเป็นชุดสะสม 13 เล่มมอบให้พี่ปุ้นนะครับ
ครับ